เอาละครับก็กราบสวัสดี เพื่อนๆน้องๆนะครับ ชาว Badlanders นะครับ เราก็อยู่กับเกมนี้แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งราคาขายนะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ชิ้นไหนควรจะตั้งราคาเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าบางคนนะครับ อยากจะขาย ให้มันแบบออกเร็วๆอยากได้ตังค์เร็วอันนี้ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันเป็นสิทธิของเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับผมแต่อยากจะให้แบบขายแล้วก็ได้ราคาที่มันคุ้มสำหรับการที่เราลงไป1แมปแล้วเราได้ของมานะครับ สำหรับเกมนี้นะครับน้องๆที่อยู่ เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับที่ติดตามช่องพี่อยู่แล้วนะอาจจะงงว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะครับเป็นเกมแนว ผสมผสานกันระหว่าง PUBG นะครับแล้วก็ แบบ มันไม่เชิง Battle Royale นะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนเอาชีวิตรอดไปอีกแล้วก็จะเป็น PUBG ไปอีกเห็นแล้วคล้ายๆ War Z ใช่ไหมไม่แน่ใจนะ มันเป็นเกม อยู่ใน เขาเรียกอะไรใน PC นะครับผมหรือคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับผม เป็นเกมชื่อว่า ก็นะครับผม เกมนี้นะครับก็เป็นแนวอยู่ใน แนวเกมในมือถือก็คือในมือถือเป็นเกมแรกนะครับที่มีเป็นเกมแบบแนวทางนี้นะครับผม บางคนอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะไม่รู้ชื่อเกมนะครับบางคนเล่นเคยเล่นมาแล้วนะครับจะอธิบายคร่าวๆว่าเป็นเกม ไม่ใช่กระโดดร่มนะครับก็คือเกิดไปในแมปนะครับผม ในแมปเนี่ยเราแต่งตัวแบบนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย คลาสของก็จะมี หลายสีนะครับก็อย่างนี้ก็สี แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับแล้วก็มาก็สีม่วงต่อไปก็เป็นสีทองเลยนะครับผมสีทองคือแรสุดนะครับสีม่วงนี่คือ รองลงมาครับก็มีทั้งหมด1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5ขั้นนะครับเกาะก็มีนะครับ5เหมือนกันนะครับ เวล1เวล2เวล3เวล4เวล5นะครับนี่อันนี้เวล4นะครับแต่เป็นคลาส5นะครับ พี่จะเรียกแบบนี้แล้วกันอันนี้ เวล5แต่คลาส4ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า จะมาสู้ไอตัวที่พี่ใส่ตอนนี้ไม่ได้เห็นไหมมันจะมี ตัวขาวๆข้างล่างเห็นไหมเกาะดัดแปลงเห็นไหมครับจะลดความเสียหายลำตัวแขนนะครับก็จะเป็น skill ติดตัวนะครับผมแล้วแต่ไปนะครับแต่อันนี้เวล5ก็จริงนะครับแต่ไม่มีนะครับไม่มีเห็นไหมมันไม่มีไอ้นี่ก็ลองดูนะครับผมราคามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเห็นเวล5ก็ตั้งสูงแต่ขายไม่ออกนะฮะ มันก็เป็นเพราะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ ยังอธิบายไม่หมดว่าแนวเกมเป็นยังไง ก็เราลองของเดี๋ยวพี่จะอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากจะรู้ก็ นะสำหรับเด็กใหม่นะครับคนใหม่นะครับผม ก็เป็นเกมแนวแบบว่าเกิดไปในแมตช์หนึ่งนะครับผมเราเลือกนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 นะครับอันนี้อันสุดท้ายผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญก็จะเปิดตอน 8 โมงถึง เที่ยงคืนนะครับผมเราสามารถลงได้แค่เวลานี้นะครับก็จะเจอคนโหดๆหน่อยนะครับปืนก็จะ แรอะไรเงี้ยฮะสีม่วงสีทองแล้วนะครับ มือใหม่นะครับหน้าใหม่ก็คือเล่นได้หมดนะครับไม่จำกัด ไม่จำกัดไอ้นี่นะครับไม่จำกัดจำนวนนะครับผมจำนวนเขาเรียกอะไรนะEC นะครับ บนซ้ายมือแล้วเขียนว่า EC ข้างล่างนะครับ CE ข้างล่างนะครับผม21561นะครับเดี๋ยวพี่จะวงไปให้ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เราสามารถที่จะ ไปลงผู้เชี่ยวชาญได้แต่ผู้เชี่ยวชาญต้องเวล10ขึ้นไปนะครับผมเวล10นะครับผมอันนี้ คนสายลับนะครับก็จะเปิดให้ตอน น้องเวล7นะครับเวลก็คือตรงนี้นะครับตรงที่ใต้ชื่อพี่นี่นะ นี่ก็คือเลเวลนะครับผม มือใหม่ก็ ของมือใหม่นะของมือใหม่ก็ จะเป็นของที่มันไม่แรนะครับจะแค่ สีขาวสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม จะมีโอกาสเจอสีม่วง น้อยนะครับ อันพลสายลับก็จะเจอของทุกอย่างครับสีทองก็จะ น้อยนะครับสีม่วงก็จะแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับอาจจะดูนะครับผมเนี่ย เงื่อนไขการเข้านะครับก็คือ 8,200 เนี่ย8,200 เนี่ย 8,200 นะครับน้องต้อง ตั้งนะครับ อย่างนั้นปืนพี่นี่เห็นไหม เห็นไหม CE นะครับ 4,200 นะครับ เนี่ยก็เอามารวมมาใส่ไว้ในตัวให้ตรงนี้ของน้องมันขึ้นเป็น 8,200 มันถึงจะไปได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นหน้าใหม่ก็คือลงได้เลยนะครับตัวเปล่าก็ลงไปได้นะครับโอเคก็ไปเก็บปืนเอานะครับสำหรับแนวเกม ก็ คล้ายๆ PUBG ฟาร์มนะครับฟาร์มเก็บของนะครับแล้วก็ยิง แล้วก็ loot ของคนตายมาแล้วก็ ตอนจบเกมเขาจะมีเวลาบอกนะครับว่ามีกี่นาทีกี่นาที จุดเกิดที่ให้ warp กลับนะครับก็คือหลบหนีนั่นเอง มันก็จะเป็นพุๆแบบข้างหลังใช่ไหมมันควันขึ้นมานะครับเราก็เข้าไปที่จุดนะครับเราดู map นะครับผมโอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องสำหรับคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรามาที่ การประมูลนะครับนี่การประมูลของน้องก็จะขึ้นน่าจะเป็นเวล7นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเราสามารถที่จะมาขายของแล้วก็ซื้อของในนี้ได้นะครับ ของในนี้ก็คือ คนเรา คนผู้เล่นนี่แหละเป็นผู้ขายเองนะครับแล้วก็ตั้งราคาขึ้นมาเองนะครับ สำหรับสินค้าราคานะครับผมพี่แนะนำคร่าวๆเลยว่า นี่ปืนสีนี้นะครับก็จะไม่มีชุดแต่งนะครับผมเห็นไหมมันก็จะเป็นไม่มีสีนะครับแต่ถ้ามีชุดแต่งเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมีสีเพิ่มขึ้นมา มาดู นี่สีเขียวก็จะมีเห็นไหม สกานะครับอย่าไปดู AK AK คือของพี่นะ สกานะครับมีชุดแต่งสีเขียว2ชิ้นหรือ3ชิ้นเห็นไหมครับในช่องแต่งเห็นไหมเป็นสีเขียวมันก็เลยเป็นสีเขียวนะครับปืนนะครับ สำหรับน้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับก็มีชุดแต่งสีน้ำเงิน1นะครับแล้วกระสุนเขาเป็นกระสุนม่วงเลยนี่ เอาไปไหนละ กระสุนเขาเป็นกระสุนม่วงนะครับมันก็เลย นี่กระสุนทองเลยครับโอ้โห ลงทุนจัดๆนะกระสุนทองนี่แพงนะ ถ้าใครซื้อนี่คุ้มแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามีกี่นัดนะครับอ้อมีนัดเดียวโอ้โหก็ฉลาดเลย ก็ ดูประมาณนี้นะครับในการเอามาขายของ และสำหรับว่าจะตั้งราคาไหนดีครับพี่ อย่างชิ้นส่วนนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้นะ สมมติปืนกระบอกนี้ AK 2005 นะครับ เอาไปดูวันนี้ดีกว่า ที่มีสกาสี ฟ้าอยู่ สำหรับกระบอกนี้นะครับเขาขาย 9,000 นะครับผม9,000 ใช่ไหม เรามาดูนะครับเราเข้าไปดูที่สินค้าของเรานะครับผม ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่ มาที่คลังนะครับ ที่มีสกาสีนี้กดคำว่าขาย แต่อย่าไปกดตกลงนะไปเลยนะนี่ AR 17นะครับคุณจะขาย AR 17นะครับผมก็คือสกานี่แหละเขาเขียน AR นะครับ 7,081 นะครับ 7,081 ดอล81 บาทแล้วนะผมเรียกกันชอบเรียกกัน11 8เป็นบาทแล้วนะ <laughs> โอเค เรามาดู ในร้านค้านะครับ เราตั้งไว้นะ 7,081 ใช่ไหมเรามากดที่เราขายนะครับเรามาปุ๊บ นี่ ถ้าเราขาย 8,000 นะครับ นี่แล้วมันจะโดนภาษีเพิ่มนะครับผมเห็นไหม ค่ามัดจำ30เขียนไว้30นะครับแล้วก็ค่าบริการหลังการขายแล้วเราจะโดนหักภาษีนะครับ300แล้วก็เอามาบวกกับ30ก็ประมาณ400กว่า แล้วเรามาบวกกับ2,700นะครับเมื่อกี้นี้นะ เมื่อกี้ดิ 7,000 นะครับรวม 7,081 ใช่ไหม 7,081 นะครับทุ่นๆเลย 7,000 นะครับผมสมมุติ เรามาบวกกันนะครับเป็น 4,000 7,000 50ประมาณ คร่าวๆนะ7450นะครับ แล้วในตลาดเขาขายเท่าไหร่นะครับผมมาตลาดเขาขายเท่าไหร่นะ เราไปดูในตลาดสกานะครับผม สีม่วง 9,000 นะครับผม เราจะได้กำไรเท่าไหร่ แต่อันนี้นะครับเขามีสีน้ำเงิน และสีเขียว2อันนะครับผมเราขายราคาเพิ่มสูงขึ้นอีกก็ได้นะเนี่ย แล้วก็น้องๆก็ต้องดู เขาเรียกอะไรอ่ะ skill ติดตัวของปืนนะครับผมน้องดูว่า ของเขามันดีไหมเขามีเจาะเกราะนะครับนี่เจาะเกราะนี่คือดีนะครับผมสร้างความเสียหายของอาวุธเพิ่มนะครับ ก็ ช่วยเหลือต่อเนื่องอันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่ดีนะครับผมมันจะมี เขาเรียกอะไรไหนอะ พี่ สมมุติ เอาอันไหนดีวะ นี่ก็คือกองนะครับผม ความเสียหายฝังลึก การทำลายล้างแล้วก็ อะไรอะไรนะลำกล้องยาวขึ้นป่ะ ระเบิดทรงพลังนะครับนี่คือ3ตัวนี้นะครับ ไม่มีด้วยเห็นไหม เอาตรงนี้ละกัน นี่ครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือวิธีการสุ่มหาของนะครับผมว่าเราอยากได้แบบไหนนี่เป็นสีม่วงเลย ความเสียหายฝังลึกกับการยิงทำลายล้างนะครับทำไมพี่ถึงเลือกอันนี้ถึงดีและราคามันแพงครับ น้องๆดูนะครับเมื่อคุณยิงหัวศัตรูนะครับเอฟเฟกต์การรักษาจะลดลง 50% นะครับเหมือน ยิงศัตรูไปแต่ว่าศัตรูไม่ล้มนะครับเหลือเลือดปิ่มๆแต่ศัตรูเพิ่ม ฮิวนะครับผม ฮิว ตัวยามันสามารถจะ เขาเรียกอะไรนะฮิวเพิ่ม 80% จาก เลือดที่สูญเสียไปนะครับอย่างเลือดศัตรูมี100สูญเสียไป80นะครับเหลือ20เหลือตายแล้ว ศัตรูฮิวนะครับฮิวจะได้80ใช่ไหมแต่ศัตรูจะฮิวได้แค่40นะครับ ก็คือลดไปครึ่งนึงเลยนะครับไม่สามารถจะฮิวได้อีกนะฮิวก็คือฮิวน้อยลงนะครับ ศัตรูกำลังจะฮิวอยู่ เราชาร์จได้เลยเพราะว่าศัตรูต้องฮิวเยอะ2ครั้งนะครับผม แล้วก็ การทำลายล้างครับ อัตราความสูญเสีย ความทนทานของ อุปกรณ์ป้องกันของศัตรูเพิ่มขึ้น 50% ก็เหมือนว่าเราใส่กระสุนเจาะเกราะนะครับมันจะมีกระสุน สีแต่ละคลาสไปอย่างที่พี่บอกนั่นแหละ มันจะมีความเจาะเกราะ เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมันจะเพิ่ม การทำลายล้างเพิ่มขึ้นกับการสูญเสียเกราะนะครับเหมือนว่าเกราะแตกนั่นแหละพูดง่ายๆเกราะแตกไวขึ้น 50% นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการดูของนะครับ ก็ เราก็มาดูประมาณนี้นะครับผมว่าแล้วก็ เราก็มาดู สินค้านะครับเขาเรียกอะไรนี่ อย่างที่บอกแหละก็คืออันไหนที่มันแบบดูดีๆอ่ะที่แบบ เขาเรียกอะไร skill ติดตัวนะครับของอุปกรณ์นั้นๆมันดีนะครับเราก็ต้องตั้งราคาสูงหน่อยเนาะไม่ใช่แบบว่า อะไรอะอยากจะขายได้ก็ขายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่น้องๆนะครับพี่ก็ไม่ได้บังคับใครนะเรามาอธิบายให้ฟังว่าอยากจะขายให้คุ้มๆนะครับมันจะขายนานหน่อยมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ได้เสียภาษีเพิ่มมันก็เสียเท่าเดิมนะครับผม เสีย300ก็เสีย300อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วเวลาไม่มีด้วย เวลามีดิเวลา ในการขายนะครับมันมีเพิ่มที่ลืมไปนะครับนี่เวลาการขายนะการวางขายจะมี12ชั่วโมงกับ24ชั่วโมงนะ การ เราขายไปเราก็เสียแค่อย่างเมื่อกี้ใช่ไหม30 บาทเองโอ้โคตรถูกเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ก็ มีประโยชน์ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบอกต่อ เพื่อนๆนะครับ ที่เล่นด้วยกันนะครับการตั้งราคาขายนะครับอยากจะให้มันเป็นกลางๆนะครับผมราคาให้มัน ไม่ใช่ว่าจะ drop ก็ drop ลงอย่างนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะก็ไม่ได้บังคับใครนะแล้วแต่นะถ้าอยากจะขายนะครับใครดวงดีเจอ น้องขายของดีแต่ราคาถูกก็โอเคนะครับผมพี่ก็ชอบ <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับเกมนี้อยากให้คนไทยมาเล่นเยอะๆนะครับชวนเพื่อนๆนะครับมาเล่นกันนะครับผม คนไทยยังมีน้อยอยู่นะเกมยังใหม่อยู่แต่ว่าสนุกนะครับผม แปลกใหม่ไปเลยจาก PUBG ครับไม่มีเบื่อนะครับผมเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับฟาร์มของมาขายสายขายก็ฟาร์มมาขายเลยนะใครฟาร์มเก่งนะยิงเก่งก็โหยิ่งดีเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม